ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจนหากินบนความอดทนที่คนมั่งมีไม่เข้าใจ ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร
ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยให้พ่อแม่มาอุ้มเดินเส้นทางชนชั้นและงานที่เผชิญทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีวิต
ทางที่เดินต้องเดิมพันด้วย
ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมา
วันนี้เรามาติดตั้งระบบออฟกริดนะครับ
หากินบนความอดทนที่คนมั่งมีไม่เข้าใจ
ผลิตกระแสไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ระบบสิบสอง โวลต์
ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร
ใช้แผงโซลาร์เซลล์ คริสตัลไลน์
ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยพ่อแม่มาอุ้มเดิน
นะครับ เอ่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบวัตต์ สี่แผง ครับ ดูวิธีการตั้งแผงเราตั้งบนหลังคานะครับ
เส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีวิต
ผลิตกระแสไฟและชาร์จ ไฟลงแบต
แต่กูไม่
โอเค ทีนี้เราไปดูที่ อ่า
ท้อได้
อินเวอร์เตอร์และก็ charger ครับผม
กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน
โอเคครับ
หากินบนความอดทนที่คนมั่งมีไม่เข้าใจ
ทีนี้เรามาดู
ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร
อ่าจะมี charger ไฟมาจากแผงนะครับก็ทำการชาร์จลงแบต
ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยให้พ่อแม่มาอุ้มเดินเส้นทางชนชั้นและงานที่เผชิญทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีวิต
charger ตัวนี้รองรับสิบแปด โวลต์ รองรับโวลต์สูงครับหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์ นะครับ ชาร์จลงแบต สิบสอง โวลต์ นะครับ ชาร์จ ชาร์จลงแบตสิบสองโวลต์ ครับ
ท้อ
เป็นแบต
ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคน
เป็น แบต สิบสองโวลต์แต่เรามาขนานกันนะครับ
จน
มาขนานกัน
หากินบนความอดทน
แผงเดียว อันเดียวเปิดอันเดียว
ครับ
ที่คนมั่งมี
พัดลมตัวเดียว
เสร็จระบบไฟเราได้มีตัวควบคุมกระแสไฟการจ่ายเพื่อไม่ให้อินเวอร์เตอร์มีปัญหา
ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร
นะครับ
ไม่มีแรงแต่ยังสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยพ่อแม่มาอุ้มเดิน
อินเวอร์เตอร์สามพัน วัตต์หม้อแปลงเพียวไซเวฟ ธรรมดาครับ แต่ใช้กระแสไฟเพื่อ
ทางชนชั้น
อ่ะ
อบ
แรงงานที่เผชิญทางที่เดินต้องเดิมพันด้วย
กัญชงนะครับ กระแสไฟนะตอนนี้กินอยู่ที่
แต่กูไม่คิด
หนึ่งจุดเก้า แอมป์
สิ่งที่นัดจะเพิ่มแปดสองลูก
นะครับ นี่ครับ เป็นหลอดไฟนะ
เดินไปก็ยังนะ
อ่ายังไม่ใช่
เป็นพักก่อน
เราเราเรานั่งไว้ก่อน
เป็นแบบนี้ครับ
มาจน
เฮ้ย
หากิน
เสร็จตัวควบคุม
จากต้นไม้ลงเรือไป
โอเค
ที่คนมั่งมีไม่เข้าใจ
เรามาดูที่
ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร
โอเคครับ โอเคพร้อมส่งงานครับผม
เราดิ
เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยให้พ่อแม่มาอุ้มเดินเส้นทางชนชั้นและงานที่เผชิญทาง
ส่งงานเลยครับ